จริงๆ คุณลุงคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้เต็มใจที่จะเป็น homeless พี่ แล้วเขาอายุเยอะใช่ไหม แต่เขาไปประสบอุบัติเหตุ
บางคนอาจจะนึกภาพคำว่าห้องห้องเช่าวันละเจ็ดสิบบาทไม่ออกนะ มันดูเทาไปหมดเลย มันดูแบบเฮ้ยนี่มันมันมันคือ มันคือความเป็นอยู่ของชีวิตคนคนหนึ่งจริงเหรอเป็นห้องเล็กๆ
เราก็ไม่ได้มีเงินทองหรืออะไรที่จะไปมอบให้ลุง แต่เราจะเป็นการสร้างตัวตนให้กับลุงอีกครั้งหนึ่ง ขอแค่โอกาสให้กับลุงเจี๊ยบ
ลุงเจี๊ยบอยู่ไหนครับ ผมรอลุงมาสามชั่วโมงแล้วนะ นี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม ลุงลุงเจี๊ยบปะครับ